เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็สิ่งที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับแผนที่ที่หลายคนเนี่ยดูในเซิร์ฟเกาหลีเห็นเนี่ยบอกว่าเฮ้ยอยากเล่นนะครับ และทุกคนก็ก็เราก็มาในเซิร์ฟไลน์สักทีสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับก็คือ แผนที่ซอมบี้นั่นเองเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแผนที่ซอมบี้กันนะครับ ซึ่งผมจะรีวิวแบบรวดเร็วเลย เพราะว่าถ้าถ่ายนานเนี่ยมันก็จะอัพนานด้วยนะครับ เพราะว่าบ้านผมเน็ตอัพโหลดจะช้านิดนึงนะครับ แล้วก็ก่อนที่ผมจะไปรีวิวแผนที่ใหม่สิ่งที่สำคัญเลยคือใครที่เก็บคูปองสามร้อยเพชรเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปแลกกันได้นะครับ ซึ่งนี่ไงครับผมแลกไปแล้วนะครับสามร้อยแต่ถ้าใครที่ขายทิ้งไปแล้วเนี่ยก่อนอัปเดตเนี่ยผมว่าน่าน่าจะไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครที่มีคูปองเนี่ยไปแลกได้นะสำหรับสามร้อยเพชรนะครับ ผมแลกไปแล้วนะครับ มาเรามารีวิวแผนที่ใหม่กันเลยนะครับ เดี๋ยวขอเล่นกับ คนเดียวแล้วกัน เพราะว่าจะได้รีวิวแบบรวดเร็วนะครับ ซึ่งการเล่นเนี่ยถือว่าแผนที่นี้เนี่ยเราสามารถชนะ แบบทั้งคือเราสามารถชนะด้วยกันได้ อย่างสมมุติว่าเราเนี่ย ฆ่าซอมบี้ได้เนี่ย แต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งเป็นซอมบี้เนี่ย ส่วนอีกคนหนึ่งไม่เป็นเนี่ย คนที่ไม่เป็นซอมบี้เนี่ย ก็คือเป็นร่างคนเนี่ยที่อยู่ในร่างคนเอาง่ายๆนะครับ คนนั้นจะชนะไป แล้วคนที่อยู่ในร่างซอมบี้ก็จะแพ้นะครับ แต่ถ้าคนที่แต่ถ้าเกิดเราฆ่าซอมบี้ได้แล้วไม่มีใครคนหนึ่งเป็นซอมบี้ก็ชนะกันทั้งหมดเลย อย่างสมมติเล่นเดี่ยวสองคนนะครับ ก็ชนะกันทั้งคู่เลย แต่ถ้าเล่นเดี่ยวสามคนสี่คนแล้วไม่มีใครเป็นซอมบี้ก็ชนะกันทั้งเกมหมดเลย แต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งเป็นซอมบี้เนี่ย คือเราจะแพ้ แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นซอมบี้กันทั้งหมดทั้งเกมเลยเนี่ย เราต้องรีบเข้าพื้นที่ safe zone นะครับ ที่ ช่วยจะช่วยรักษาคือ จากซอมบี้กลายเป็นคนเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราไม่รีบเข้าจำนวนรอบในเวลาที่กำหนดเนี่ย คือทุกคนจะแพ้ทุกเกมเลยคือหมายความว่า ถ้าเกิดเราไม่รีบเข้าเข้าพื้นที่ safe zone เนี่ย ภายในรอบที่กำหนดเนี่ย เราจะแพ้กันทุกคนเลยนะครับ คนที่อยู่ในร่างซอมบี้ อ่า เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะครับ อ่า นะครับ ซึ่งเปิดเกมมาเนี่ย มันก็จะมีซอมบี้ออกมานะครับ ราชาซอมบี้ปรากฏนะครับ ซึ่งเลือดของซอมบี้เนี่ยจะมีอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าๆนะครับ อ่า รอบอททอยก่อนนะครับ นี่พื้นที่ safe zone คือตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า สักครู่แป๊บนึงนะครับ เขาเรียกว่าเขตปลอดซอมบี้นะครับ อ่า ตามผมทอยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสาธิตการทอยให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเราทอยเลขเหมือนกันจนครบสามช่องเนี่ย เราจะได้พลังโจมตีคูณสี่เท่าเลยนะครับ อ่า นะครับ อ่า แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ทอยต่อนะครับ ซึ่งถ้าถ้าเพื่อนๆเล่นแผนที่นี้เนี่ย เราอยากอยากจะชนะแบบทุกคนเลยเนี่ย โดยไม่มีคนใดคนหนึ่งแพ้เนี่ย เราต้องพยายามฆ่าซอมบี้ให้ได้ และเราแล้วก็ต้องอย่าให้มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นซอมบี้ เพราะเพราะไม่อย่างนั้นเราเพราะไม่อย่างนั้นคนที่เป็นซอมบี้จะแพ้นะครับ ถ้าเกิดฆ่าซอมบี้ได้นะครับ แล้วก็ส่วนเกมโบนัสก็ง่ายๆ วิธีการเล่นก็คือให้เรากดลิฟต์ชั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไปเจอ ตัวละครชื่อตัวละครอะไรไม่รู้นะครับ เราเราจะได้เงินเราก็ชนะนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปเจอซอมบี้เนี่ย เราไปเจอชั้นที่มีซอมบี้เนี่ย เราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับสำหรับเงินมาเบิลนะครับ ผมจะพยายามทอยให้ได้เกมโบนัส อ่ะไม่เป็นไรครับ อ่า ถ้าทอยได้เลขเหมือนกันสอง สองตัวเนี่ย จะได้พลังโจมตีสองเท่านะครับ เสียดายครับ ได้เจ็ด อ่า เมื่อกี้พลังโจมตีเพิ่มเพราะ เพราะเราสร้างอาคาร ถ้าเราสร้างอาคาร ถ้ายิ่งมีอาคารเยอะเนี่ย พลังโจมตีมันก็จะบวกไปนะครับ อ่ะ ก็รีวิวแค่นี้ก็แล้วกันนะ เพราะว่า เพราะว่ามันหลายอย่างจริงๆ ขอรีวิวแบบย่อๆก็แล้วกัน เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูแผนที่นี่สนุกมากๆนะครับ อ่ะ ก็คงไม่มีอะไรรีวิวกันแล้วนะ สำหรับแผนที่ซอมบี้ก็ ถ้าผมรีวิวตกหล่นอันไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมก็จะมารีวิว ตัวละครตัวใหม่นะครับ ที่มาพร้อมกับแผนที่ซอมบี้เลยนะครับ จะเป็นตัวอะไรนั้นก็เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้าก็แล้วกัน ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับแผนที่ซอมบี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ